สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องเนื้อ ยุคต้นยุคกลาง เนื้อพระสมเด็จยุคต้นยุคกลาง ซึ่งถือว่าเป็นคอร์ส advance นะฮะ เป็นคอร์สที่เราจะศึกษาเรียนรู้ต่อยอด หรือว่าเพิ่มเติมจากคอร์สเบื้องต้น ใครเข้ามาเรียนคอร์สนี้นะครับ ก็จะเข้าใจได้ว่าเป็นการ เรียนรู้เพื่อให้พี่น้องมีความรู้เชิงลึก เนื้อหาอาจจะไม่ยาวมาก แต่ว่า ให้รู้จริงๆ ให้รู้เน้นๆเนื้อๆเพื่อให้พี่น้องไปหยิบไปจับ ไปเก็บสะสม หรือว่าจะจับมาเอาไว้ปล่อยก็แล้วแต่ หรือว่าจะต่อยอดไปสู่สาย อนุรักษ์หรือสายสากลก็ตามเจตนารมณ์ของพี่น้อง นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งใจเรียนรู้เพื่อให้พี่น้อง นะครับได้เข้าใจ ได้นำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับ อาจารย์นั้นไม่ต้องการเงินของพี่น้องมาแล้วพี่น้องไม่มีความรู้นะครับ ไม่ใช่เจตนารมณ์นะครับ เพราะนั้น เสียเงินเสียทองเข้ามาคอร์สเรียนแล้วก็ต้องเรียนรู้ให้เต็มที่นะครับ เก็บสะสมให้ได้ความรู้มากที่สุด ใครชอบสไตล์ของอาจารย์นันก็อย่าลืมครับนี่ครับ แอดไลน์ Official ไปด้วยจะได้ข้อมูลดีๆมากมาย นะครับ เพราะว่าการส่งข้อมูลดีๆครั้งเดียวนั้นถือว่าสำคัญมาก ถ้าจะไปกดส่งให้คนทีละคนทีละไลน์มันเป็นไปไม่ได้ครับ มีไลน์เป็นร้อยเป็นพันนะฮะ เพราะฉะนั้น ไลน์ Official คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะ พี่น้องท่านใดศรัทธาสไตล์อาจารย์นันก็อย่าลืมแอดนะครับ กราบขอบพระคุณเครดิตข้อมูลนะครับ ครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน หนังสือตำราพระสมเด็จ เว็บไซต์บุญโตสมเด็จ blogspot dot com ซึ่งถือว่าเป็นเว็บไซต์เป็นเพจ เป็น blogspot ที่อาจารย์นันศรัทธามากที่สุด นะครับศรัทธาเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็ เรียกว่ากราบขอบพระคุณด้วย เพราะว่าข้อมูลต่างๆ ภาพถ่ายต่างๆท่านถ่ายไว้ยอดเยี่ยมมาก อาจารย์นันขออนุญาตนะครับ ที่จะนำข้อมูลบางส่วนนะครับ มาเผยแพร่เพื่อให้เป็นวิทยาทาน แด่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ท่านใดที่ต้องการข้อมูลลึกซึ้งข้อมูลชัดเจนก็ไปติดตามได้ที่ เว็บไซต์บุญโตสมเด็จ blogspot dot com นะครับ กราบขอบพระคุณเว็บไซต์ royal buddha siam wordpress dot com นี่ก็เป็น เว็บไซต์ที่อาจารย์นันศรัทธามากเกี่ยวกับพระเครื่องในเชิงของการอนุรักษ์นะครับ ท่านให้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีข้อมูลพระในตำนานมากมาย ขอบพระคุณอาจารย์นุชทอแสงประกายนะครับเซียนพระผู้หญิงนะครับ ซึ่งเก่งมากๆ ขอบคุณอินเทอร์เน็ต ขอบคุณอื่นๆนะครับ ทั้งหมดนี้เพื่อเป็น วิทยาทานนะครับแด่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เราจะมาศึกษาพระเนื้อยุคต้นยุคกลาง นะครับเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงกันมากนะครับเราจะไปกันเลยนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นพระเนื้อยุคต้นยุคกลางนะครับเป็นบล็อกของหลวงสิทธิการโยธารักษ์เป็นพระที่มีสภาพเขาเรียกว่าสวยงามที่สุด พระแบบนี้ก็เรียกว่าพระสวยงามที่สุดทำไมเรียกสวยงามที่สุดก็ว่ามีความเก่ามีความคลาสสิก มีลักษณะคราบมีลักษณะของการ เซตตัวของเนื้อพระมีลักษณะของการแตกรานมีลักษณะของการยุบการย่นมีผิวพระชั้นนอกชั้นในให้เราได้ศึกษาอย่างครบถ้วน นะครับพระยุคต้นยุคกลางนั้นถ้าเรียบแปร่สวยกริบนะอาจจะต้อง อาจจะต้องวาง หรืออาจจะต้องมองไปอีกแบบหนึ่งหรืออาจจะต้องพิจารณาว่า ไม่รู้สิความสวยแต่ละคนอาจไม่เหมือนกันบางคนชอบสวยที่ไม่มีตำหนิแต่สำหรับอาจารย์นั้นชอบสวยแบบธรรมชาติคลาสสิกอย่างนี้นะครับ เรามาดูกันว่าพระองค์นี้มีอะไรให้เราศึกษาได้บ้างนะครับ จากครูบาอาจารย์นะครับท่านก็บอกว่าเนื้อพระเนี่ยเป็นเนื้อแป้งปูนเปลือกหอยนั่นแหละเปลือกหอยเผานั่นแหละบดป่นละเอียด แล้วก็ผสมเนื้อข้าวสุก ข้าวสุกนั้นก็จะตากแห้งบดละเอียดเช่นเดียวกันนะครับ เอาไปตากแห้งและบดละเอียดประสานเนื้อด้วยน้ำอ้อยและน้ำผึ้ง เพราะฉะนั้นพระยุคต้นยุคกลางเนี่ย ใครๆก็รู้นะครับถ้าศึกษาเชิงอนุรักษ์เชิงลึกก็รู้ว่าตัวประสานที่สำคัญคือน้ำอ้อยกับน้ำผึ้งพี่น้องที่รักครับ เนื้อพระเนี่ยก็จะเก่าจะ แกร่งนะเก่าแกร่ง ผิวนั้นจะปรากฏผิวด้านนอกกับผิวด้านในเนื้อพระ ผิวด้านนอกนั้นก็คือผิวที่เกิดจากการ พวกคราบฝุ่นคราบอะไรเนี่ยมันมาเกาะ มันเกาะแรกๆมันก็ไม่อะไรมากมายพอเกาะนานไปครับ ผสมกับปูนเนี่ยครับเนื้อปูนที่ทำปฏิกิริยากับอากาศมันก็จะจับกันแน่นเกาะเป็นลักษณะคล้ายๆสีทาบ้านเลยลักษณะนั้น ล้างไม่ออกเกาะติดแน่นมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อพระจะมีสองส่วนส่วนที่เป็นคราบเนื้อผิวนอกแล้วก็ส่วนเนื้อในเนื้อในนั้นก็จะมีความหนึบนุ่มเช่นเดิมนะครับเพราะว่าพระสมเด็จยังไงก็ต้องมีความหนึบนุ่มแกร่งยังไงก็ต้องหนึบนุ่มหนึกแกร่ง นะครับ ผิวพระนั้นถ้าเราดูผิวภายนอกก็จะมีความขรุขระเป็นเกล็ดนะฮะเกล็ดบางๆนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นผงจับกันเป็นเกล็ดกระจายปกคลุมเนื้อพระเกิดจากปฏิกิริยาเคมีวิทยาศาสตร์ตามธรรมชาติตามกาลเวลานะครับมีการขับน้ำปูน นะครับน้ำกล้วยสุกเนื้อข้าวสุกนะครับข้าวน้ำอ้อยน้ำผึ้งออกมา เนื้อพระขึ้นปกคลุมผิวพระบางๆนะครับมองเห็นได้ชัดเจนว่ามีสองชั้นชั้นนอกเป็นคราบผิวพระชั้นในเป็นคราบเนื้อพระ อันนี้คือ คำบรรยายของครูบาอาจารย์นะครับ ถ้าเราจะเอาภาษาง่ายๆก็คือว่าพระ ลักษณะนี้เนี่ยเป็นพระที่ ผ่านกาลเวลามามากเป็นพระยุคต้นยุคกลาง ที่เราเห็นเป็นลักษณะสะเก็ดสะเก็ดนี้มันไม่ใช่สะเก็ดแต่มันเป็นคราบ ฝุ่น คราบฝุ่นคราบ ธรรมชาติที่เกาะติดนะครับ แล้วก็บางส่วนก็หลุดล่อนไปบางส่วนก็ยังคงอยู่นะฮะ แต่แข็งแกร่งนะครับไม่ใช่จะไปสะกิดออกง่ายๆไม่ใช่นะครับแข็งแกร่งแล้วเนื้อในองค์พระนั้นก็จะเป็นลักษณะเนื้อ ก็แล้วแต่ว่าถ้ามีส่วนผสมของกล้วยข้าวสุกมากก็จะออกไปโทนนี้ ถ้ามีลักษณะของฟักทองมีลักษณะของอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกลักษณะเนื้อไปตามตามธรรมชาติของ ของอะไรมากอะไรน้อยเพราะพระสมเด็จมันไม่มีสูตรหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองมันไม่ใช่นะฮะ เพราะฉะนั้นการพิจารณาพระสมเด็จอาจารย์บอกตลอดเวลาว่า เราต้องพิจารณาองค์รวมและที่สำคัญที่สุดเราต้องมีองค์ความรู้ที่มากเพียงพอย้ำนะครับเราต้องมีองค์ความรู้พื้นฐานที่มากเพียงพอ เราถึงจะพิจารณาพระสมเด็จได้ด้วยตัวเราเองนะครับอย่างครอบคลุมสามร้อยหกสิบองศา ไม่ต้องเอาจมูกไปฝากไว้กับผู้ใดอีกต่อไปพี่น้องที่รักครับ นี่คือพระยุคต้น ยุคกลางจะเป็นอย่างนี้นะครับยุคต้นยุคกลางก็อยู่ในช่วงประมาณปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบ กว่าจนกระทั่งก่อนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยนิดๆนะ นี่ถือว่าเป็นพระยุคต้นยุคกลาง ถ้าเราจะแบ่งตาม ลักษณะของตัวประสาน แบ่งตามเชิงช่างก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นเชิงช่างก็จะยุคต้นยุคกลางก็จะมีหลวงสิทธิการโยธารักษ์หลวงวิจิตรนฤมล แล้วก็บล็อกชาวบ้านอีกนะครับ ถ้าเป็นยุคปลายก็จะเป็นหลวงวิจารณ์เจรไนย มาพร้อมกับน้ำมันตั้งอิ๋วพี่น้องที่รักนะฮะ คราบดำนะครับคราบปูนคราบใครต่างๆคราบฝุ่นเกาะติดแน่นนะฮะ ปราศจากการตกแต่งหรือแต่งเติมแต่งเติมใดๆนี่คือคำครูบาอาจารย์นะครับ ท่านสอนมานะครับเพราะฉะนั้นคราบต่างๆเหล่านี้เป็นคราบที่ติดแน่น ไม่สามารถล้างออกนะครับ ถึงแม้ว่าพระเหล่านี้นะครับ จะถูกตีเก๊จะถูกตีผิดพิมพ์จะถูกสายสากลไม่เล่นก็แล้วแต่แต่ว่า ในเชิงของการอนุรักษ์ในผู้ที่ศึกษาพระสมเด็จจริงๆผู้ที่เขารู้จริงๆนี่คือสิ่งที่เขาใฝ่ฝันหาติดตามหาเสาะแสวงหาเพื่อจะมา ปกป้องคุ้มครองตนเองนะครับนี่คือที่สุดของเนื้อพระที่สุดของพิมพ์พระที่สุดของความเก่าที่สุดของทุกสิ่งทุกอย่างของสมเด็จวัดระฆัง แน่นอนถึงแม้ว่าจะเป็นยุคต้นยุคปลายมันไม่สำคัญนะสิ่งสำคัญ คือความรู้สิ่งสำคัญคือเข้าใจสิ่งสำคัญคือตระหนักรู้นะครับ ไม่ใช่ให้ใครมาบอกมาจูงจมูกมาสั่งมาสอนเรามาชี้นำเราแล้วเราไม่เข้าใจนะฮะ ลักษณะนั้นก็อาจารย์ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ มวลสารจะเป็นมวลสารชนิดแข็ง พูดง่ายๆก็คือว่ามีเม็ดแร่หินต่างๆกรวดทรายพระผงกรุเก่าเศษพระกรุเก่าปนนะครับบดนะครับเมื่อนับเมื่อเนื้อเมื่อเนื้อพระขดตัวจะทำให้มวลสารเหล่านั้นหลุดล่อนออกไปเนื้อพระก็จะกลายเป็นหลุมเป็นบ่อด้านหน้าด้านหลัง ลบล้างความเชื่อที่ว่า ดั้งเดิมว่าไม่มีหลุมมีบ่อเกิดขึ้นกับพระสมเด็จคือพระสมเด็จเนี่ยมีหลุมมีบ่อได้ พระลักษณะนี้ หลุมบ่ออย่างนี้เกิดจากการหลุดล่อนออกไปและ ฟังดีๆนะครับเกิดจากการแช่น้ำมนต์ก็เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้ได้ พี่น้องเคยเห็นวัสดุอะไรที่มันแช่น้ำมันก็จะกัดกร่อนพระเครื่องก็เช่นเดียวกันพอแช่น้ำมนต์บ่อยๆนะครับก็จะเกิดลักษณะการกัดกร่อนแบบนี้ได้ นะฮะ เป็นหลุมเป็นบ่อก็ถูกต้องของครูบาอาจารย์แช่น้ำมนต์ก็เป็นลักษณะแบบนี้ได้เช่นเดียวกันพี่น้องที่รักนะฮะเพราะฉะนั้นการพิจารณาว่าพระสมเด็จนั้นมัน มันต้องใช้องค์รวมจริงๆอาจารย์นั้นว่าแล้วถ้าเราไม่มีองค์ความรู้ที่ดีพอเนี่ย ยากมากเราเป็นได้แค่ตาบอดคำช้างอย่างที่อาจารย์นั้นว่า เราเป็นได้แค่ตาบอดคำช้างส่องตลอดชีวิตก็ไม่มีทางที่จะวิเคราะห์พระสมเด็จได้ด้วยตัวเอง จะต้องอาศัยจมูกผู้อื่นตลอดชาติจนกระทั่งตายจากโลกนี้ไปถ้าเราไม่มีองค์ความรู้พื้นฐานที่ดีพอเราต่อยอดไม่ได้ มันเหมือนปิดตาแล้วก็วิ่งบนกลางถนนรถเยอะๆเนี่ยไม่ตายก็รอดยากพี่น้องที่รักมันเป็นอย่างนั้นนะฮะ พระสมเด็จองค์นี้นะครับก็ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าสร้างปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าสร้างในวาระนะครับ ก็คือการ หาเงินบำรุงวัดองค์ที่หนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าหลายท่านนะครับก็ถ้าเราจะพูดตามบล็อกเนี่ย บล็อกนี้หลายท่านก็เรียกว่าบล็อกขอบล่างฟันหนูของหลวงวิจิตรนฤมล นะฮะพระเหล่านี้มาก่อนหลวงวิจารณ์นะฮะหลวงวิจารณ์ก็อาจจะก๊อปปี้บล็อกแม่พิมพ์นี้ไปเพราะว่ามีส่วนคล้ายกันมากเพียงแต่ตัดขอบตรงนี้ออกทำขอบให้มันไม่มีซ้อนเนี่ย ก็เป็นลักษณะของเกือบหลวงวิจารณ์เป๊ะเลยก็จะมีกรอบกระจกขึ้นมาอีก แต่ว่าพระถ้าเป็นพระเก่าจะไม่มีกรอบกระจกเราจะเห็นว่ามันมันเป็นกรอบเดียวกับกรอบพระเลย มันจะมีซ้อนเฉพาะฝั่งนี้ นะฮะ นี่คือเป็นเนื้อยุคต้นยุคกลางจะมีความแตกรานอย่างนี้พี่น้องที่รักครับ สองสามเจ็ดเก้าก็พระยุคต้นแน่นอน พิมพ์หลวงวิจิตรนฤมล ชื่อพิมพ์ขอบล่างฟันหนูนะฮะองค์นี้ก็เป็นขอบล่างฟันหนูเช่นเดียวกัน สร้างสองสามเจ็ดเก้าองค์ที่สอง หาเงินบำรุงวัดนะครับ นี่ฮะลักษณะเนื้อพระมีความแกร่งมีความเก่า คราบเหล่านี้ไม่ใช่คราบน้ำมันตั้งอิ๋วนะ เนี่ยคราบสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยครับเป็นคราบผิวพระ นะฮะคราบผิว ฝุ่นนะคราบผิวฝุ่นรวมกับคราบของน้ำปูนน้ำอ้อยน้ำอะไรต่างๆที่ซึมออกมา แล้วจับกันทำเป็นเขาเรียกว่าเกิดเป็นฟิล์มเกิดเป็นแผ่นเกิดเป็นสีลักษณะอย่างนี้มีความแกร่งมากๆพี่น้องที่รัก นี่ครับองค์นี้ก็ สองพันสามร้อยเก้าสิบ สร้างในวาระของการทำบุญครบห้ารอบพระเทพกวีศรีสุทธินายกตอนนั้นสมเด็จโตอายุหกสิบปีได้พัดยศเป็นพระเทพกวีศรีสุทธินายกนะครับก็มีการสร้างพระสมเด็จโตเนี่ยถ้ามีวาระอะไรสำคัญสำคัญแล้วก็จะสร้างพระเป็นที่ระลึก ทุกวาระไม่ว่าจะพัดยศไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆท่านก็จะสร้างพระของท่านมันเป็นความสุขของท่านที่สร้าง แล้วก็สร้างเนี่ยไม่ได้สร้างเพื่อขายสร้างเพื่อแจกประชาชนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นในคำว่าเก๊เก่าในสมัยนั้นเนี่ย ไม่น่าจะใช่เพราะว่าสมัยนั้นไม่มีการสร้างพระเพื่อขาย คำว่าเก๊เก่าก็น่าจะใช้ได้หลังจากปีพศสองพันห้าร้อยเพราะว่ามีการซื้อขายพระหลังสงครามโลกครั้งที่สองก็คือปีพศสองพันห้าร้อยแต่พระเหล่านี้สร้าง สองพันสามร้อย กว่ามันต่างกันร้อยกว่าปีมันเป็นไปไม่ได้เลย นะต่างกันเกือบร้อยปีมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการไปเก๊ในสมัยนั้นนะคำพูดนี้ไม่น่าจะใช้ได้กับพระแบบนี้นะฮะ ไม่น่าจะใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ ใช้วิจารณญาณพี่น้องในการศึกษาเนื้อพระ เนื้อพระแบบนี้ไม่สามารถปลอมแปลงได้ ปลอมแปลงก็ไม่เหมือนครับมันไม่เหมือนเพราะว่าความแห้งความแกร่งความเก่าการเซตการหดตัวนั้น เหลือกินจริงๆนะฮะนี่คือ อ่าเกศชโยเจ็ดชั้นนิยมแต่ความจริงเป็นพระของบล็อกวัดระฆังยุคต้นๆของการลองพิมพ์ลองบล็อก นะครับ ได้เอามากดวัดพระเกศชโยแล้วมาดังซะ นะฮะมาดังตอนที่เป็นพระเกศชโยจริงๆแล้วเป็นบล็อกของวัดระฆัง นี่ครับพิมพ์เส้นด้ายสร้างพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดนี้บรมครูท่านก็ว่ามานะครับในวาระของการเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูปริยัติโตปริยัติธรรมนะฮะสองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด เรียกว่าพิมพ์เส้นด้ายเพราะฉะนั้นพิมพ์เส้นด้ายไม่ได้มีแต่วัดบางขุนพรหมนะครับ เพราะ บางบางขุนพรหมสร้างพศสองพันสี่ร้อยสิบสาม สร้างเสร็จปุ๊บอีกสองปีสมเด็จโตมรณภาพแต่นี่สร้างตอนที่สมเด็จโตเป็นหนุ่มอยู่เลยนะฮะสองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยยัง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 แข็งแรงยังยังโอเคอยู่เลยนะฮะ ก็เป็นบล็อกพิมพ์เส้นด้ายสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายยุคต้นเราจะเห็นว่าเนื้อแกร่งเก่ามากพระแบบนี้นะครับคนที่เขามีความรู้เรื่องพระสมเด็จเนี่ย ไม่ปล่อยให้หลุดมือไม่ปล่อยให้พลาดเลย แต่คนที่เล่นตามสายเซียนก็จะตีเก๊เขี่ยทิ้งเขี่ยออกผิดพิมพ์ไม่เล่นไม่นิยมก็แล้วแต่จะสรรหาคำพูดมาว่าพระดีๆ <laughs> ก็แล้วแต่นะครับนานาจิตตังเพราะฉะนั้น ไม่ได้คือไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีความคิดของตนเอง ถ้าเราจะเล่นพระเพื่อขายพระแบบนี้เนี่ยอาจจะขายไม่ได้ราคาแต่พระแบบนี้เป็นพระที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง ในแง่ของการปกป้องคุ้มครองตนเองในแง่ของสายอนุรักษ์ในแง่ของเชิงอนุรักษ์นะครับ สมเด็จปกโพหลวงศิริการโยธาอันนี้ขอบคุณอาจารย์นุชถอดแสงประกายนะครับเราจะเห็นว่าสมเด็จปกโพแบบนี้เป็นสมเด็จเนื้อยุคต้นยุคกลาง สร้าง สองพันสามร้อยแปดสิบ หลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับเป็นคนแกะมันจะเป็นแบบโพเลื้อยเห็นไหมครับโพเลื้อยก็คือโพที่มีใบย้อยลงมาปกติปกโพถ้าเราเห็นว่าระฆังมันจะเป็นแค่จุดๆๆแต่นี่โพเลื้อยใบโพจะเยอะนะครับหนึ่ง สอง สาม อ่า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ โพสิบสองใบ อ่าปกติจะนับฝั่งขวานี่แหละ สิบสองใบนะฮะเป็นโพเลื้อย ปกโพเลื้อยเนื้อยุคต้นยุคกลางนะครับ ลักษณะ นี้ฮะ พิมพ์สังคตินะครับเชื่อว่าสร้างถึงสามครั้งนะครับตามบันทึกของหลวงปู่คำนะฮะก็สร้างถึงสามครั้งเรามาดูกันสร้างครั้งแรก สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ที่วัดอินหรือว่าวัดบางพรมนอก สร้างครั้งที่สองนะครับที่วัดระฆัง สองพันสามร้อยแปดสิบหก สร้างครั้งที่สาม ที่วัดใหม่อมตรสหรือวัดบางขุนพรหม สองพันสี่ร้อยสิบสาม เชื่อว่าเป็นพิมพ์ของนายเจิมวงช่างหล่อเป็นผู้แกะถวาย แต่เรารู้จักกันในนามแค่สมเด็จวัดบางขุนพรหมเนื้อบางขุนพรหมแต่ความจริงไม่ใช่ เนื้อแบบนี้จะเป็นเนื้อยุคต้นยุคกลางไม่ใช่เนื้อบางขุนพรหมบางขุนพรหมจะเป็นลักษณะโทนขาว เพราะว่ามวลสารน้อยโทนขาว แต่บล็อกเนี่ยอาจจะเหมือนกันพี่น้องที่รักครับ เรียกว่าพิมพ์อกครุฑหรือพิมพ์สังคติก็แล้วแต่นะฮะ ก็ก็แล้วแต่นะแต่ว่าลักษณะจะเป็นอย่างนี้ เราจะสังเกตว่าบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยไม่ใช่ของช่างหลวงก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเส้นซุ้มสมดุลต่างๆอาจจะไม่ไม่ประณีตเท่ากับช่างหลวง นะครับ นี่ครับเราดูชัดๆเราจะเห็นว่า เนื้อนั้นแตกรานนะครับ พิมพ์ทรงนั้นก็ค่อนข้างที่จะเส้นซุ้มบิดเบี้ยวองค์พระบิดเบี้ยวนะครับ นี่คือพิมพ์ของช่างที่ไม่ใช่ช่างหลวงอาจจะเป็นช่าง บ้านช่างหล่อหรือช่างชาวบ้านก็แล้วแต่นะฮะจะเป็นอย่างนี้แต่เนื้อผ้านั้นจะมีการแตกรานพี่น้องเห็นไหมครับ เนื้อผ้าแบบนี้ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันตั้งอิ๋วนะฮะมีผิวแตกราน แล้วก็มีรอยนิ้วมือด้วยในการกดคลึงด้านหลังนะครับ อันนี้ครับขอบพระคุณเพจบุญโตนะครับเว็บไซต์บุญโตอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จพระระฆังพิมพ์พิเศษแต่ว่าเป็นเนื้อยุคต้นยุคกลางนะฮะนี่ฮะเป็นเนื้อยุคกลาง ฝีมือช่างหลวงนะครับเป็นพิมพ์พิเศษ ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่งดงามนะครับงดงามในในเชิงอนุรักษ์หายากด้วย นะครับเนื้อแกร่งหายาก แต่ว่า สายสากลตีเก๊นะครับตีเก๊ตีผิดพิมพ์นะครับต้องเข้าใจเลยนะครับแต่ว่าในเชิงอนุรักษ์ของเรานี่เชื่อว่านี่คือสุดยอดของสุดยอดนะครับ ก็นานาจิตตังนะฮะ คืออาจารย์นั้นไม่ว่านะครับใครจะชอบสายใดหรือสายใดไม่ได้ว่ากันแต่ว่าห้ามทับถมกันเท่านั้นแหละครับ นะครับเนื้อนั้นเชื่อว่าเป็นเนื้อที่ผสมข้าวสุกนะฮะผสมน้ำอ้อยนะฮะ ผสมข้าวสุกผสมน้ำอ้อยนะฮะยังไม่มีน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับพี่น้องที่รักครับนี่ฮะ ผสมข้าวสุกผสมน้ำอ้อยเนื้อก็จะออกเป็นลักษณะอย่างนี้นี่คือเนื้อยุคต้นยุคกลางจะเป็นลักษณะโทนมาเนี้ยโทนประมาณเนี้ยแกร่งแตกรานแตกรานแปลว่าแตกมีปากแผล แตกมีแผล แต่การแตก ลายงาของพายุปลายจะไม่จะไม่มีปากแผลจะเป็นการแตกข้างในแต่ว่าการแตกรานแบบนี้จะเป็นการแตกของพายุต้นยุคกลางพี่น้องที่รัก เนี่ยถ้าเรามีองค์ความรู้อย่างเงี้ยเราก็จะสามารถพูดได้อธิบายได้เหมือนอาจารย์นันนี่แหละ ก็ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสคือเข้าใจต่อยอดได้ด้วยตัวเราเองเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วอาจารย์นันว่านะ นี่ครับเนื้อพระแกร่ง แตกราน นี่ครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์นิ้วมือหรือพิมพ์เล็บมือนะครับก็ถือว่าเป็นพระ ยุคต้นยุคกลางอีกเช่นเดียวกันนะครับยุคต้นๆเนื้อจะเป็นข้าวสุก นะฮะข้าวสุกเราดู เนื้อข้าวสุกนะครับจะมีลักษณะของเราดูนะฮะจะมีลักษณะของเม็ดข้าวเม็ดข้าวสุก นะเม็ดข้าว คือโขกตำยังไงมันก็ไม่ละเอียดมันก็จะมีลักษณะของเม็ดข้าวปรากฏอยู่ขาวๆนี่ฮะ ลักษณะเม็ดข้าวเนื้อข้าวสุกนะฮะกราบขอบพระคุณเพจบุญโตอีกครั้งนะครับ นี่ฮะพระแบบนี้ถือว่าเป็นพระที่หายากเป็นพระที่สร้างน้อยนะฮะสร้างน้อยพิมพ์แบบนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เก็บเฉพาะคนที่รู้นะฮะเก็บเฉพาะคนที่รู้คนที่ไม่รู้ก็จะ ตีว่าพระไม่มีราคาพระผิดพิมพ์พระเก๊พระสารพัดที่จะยัดเยียดเพราะว่าตัวเองไม่รู้เพื่อเพื่อเพื่อใช้คำพูดให้ดูดีก็จะบอกว่าพระผิดพิมพ์พระเก๊พระเกจิสร้างเกจิคนไหนล่ะใช่ไหมฮะ ก็สารพัดที่จะสรรหาคำพูดมา ถ้าไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ซะดีกว่าจะดีกว่าไปยัด นะฮะสิ่งที่ไม่ดีให้กับพระท่านนะฮะ แต่สำหรับคนที่รู้คนที่ศึกษาแบบนี้เขาเก็บเลยครับ เนื้อข้าวสุก แล้วก็เป็นพิมพ์เล็บมือหรือว่าพิมพ์ อ่าพิมพ์นิ้วมือพิมพ์เล็บมือนะฮะ นี่ครับ เนื้อเห็นไหมครับเนื้อข้าวสุกจะมีลักษณะข้างในก็จะเป็นเม็ดขาวๆให้เรานึกว่าข้าวสุกตากแห้งบดแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยนึกถึงข้าวเกรียบก็ได้นึกถึงอะไรก็ได้จะเป็นลักษณะข้าวสุก นี่ฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็น พิมพ์ที่เรารู้จักกันว่าพิมพ์ยอดขุนพลแต่สมัยก่อนเรียกว่าพิมพ์เจดีนะฮะพิมพ์เจดีปัจจุบันเรียกว่าพิมพ์ยอดขุนพล เป็นเนื้อยุคต้นยุคกลางเหมือนกัน แต่ว่าพระพิมพ์นี้เนี่ยบางครั้งเราก็จะเจอเนื้อยุคปลายเหมือนกัน บางครั้งในเราก็เจอในกลุ่มวัดอื่นอย่างเช่นวัดสตือก็มี นะครับ เพราะฉะนั้น พิมพ์พระเหล่านี้เป็นพิมพ์พระที่มีการสร้างมาตั้งแต่โบราณแต่ว่าคนที่ไม่รู้ก็จะตีเก๊ตีผิดพิมพ์หาว่าเป็นพระท่าประจันหาว่าเป็นพระใส่ร้ายป้ายสีต่างๆอันนี้ก็หยุดนะครับไม่ถ้าไม่รู้บอกไม่รู้ดีกว่าอย่าไปสร้างบาปให้ตัวเองอย่าไปอย่าไปพูดอ่ะ คือพูดตามคำเสียงคำอะไรที่เขายัดเยียดให้อย่าไปพูดดีกว่าอาจารย์นั้นว่าอย่าไปพูดถ้าไม่รู้ก็บอกไม่รู้ ไม่เล่นไม่รู้ไม่ชอบก็ว่าไปแต่อย่าไปยัดเยียด เพื่อสร้างว่าตัวเองมีพราวตัวเองมีความรู้อย่างนั้นนะ อาจารย์นั้นว่าไม่ควรทำนะฮะเนื้อจะเป็นเนื้อข้าวสุกเห็นไหมครับพิมพ์นี้ นี่ฮะงดงามมาก นี่ครับนี่คือการเจาะลึกพระ เนื้อยุคต้นยุคกลางหวังว่าคลิปนี้พี่น้องย้อนดูบ่อยๆนะฮะจะได้เข้าใจ และก็ดีที่สุดจะต้องไปลงเรียนคอร์สเบื้องต้นด้วยนะครับถ้าใครไม่เรียนคอร์สเบื้องต้นมาเรียนคอร์สนี้จะไม่รู้เรื่องรู้ก็รู้ครึ่งเดียวเพราะนั้นคุณจะต้องเรียนคอร์สเบื้องต้นแล้วก็มาเรียนคอร์สนี้เนี่ยจะได้เข้าใจลึกซึ้งและสามารถ ไปทำเงินได้ หยิบพระเงินร้อยไปขายเงินล้านได้ถ้าขายถูกคนนะฮะการขายพระการปล่อยพระเนี่ยแล้วแต่เครดิตแล้วแต่เงินลูกค้าแล้วแต่ใครซื้อต่างชาติถ้าเจอเศรษฐีก็แน่นอน นะฮะ อันนี้คือ ความเป็นจริงเราต้องอยู่กับความเป็นจริงครับ เจอกันใหม่ในหัวข้อความรู้ต่อๆไปกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ